โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซ้ายซ้าย ไปโอ้ย ยอมรับฉันเป็นแฟนได้ไหม ไปเราไปด้วยกันว่านกอะไรพี่น้องเอ้ย จุกรูจุกรู <laughs> ว่านกใหญ่เทียน ตำเปลือเทียน ฮะ ติดแล้ววัดเล่นเลย โอ้ ห่วย เดี๋ยว เอานั่นติดตา ได้เลย ได้เลยต่อพุกไปจ้ะ โอ้ย ละจะลั่งมา คนจะลั่งมาข้างหน้าครับ ตัดเอาปลายมา โอ้เห็นไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับฟัง ATM ว้าวสุดเบอร์ ไม่ต้องทำไร มือเปล่ามาเดียวตัดเอาข้างหน้า โต ตกเลยเจ้า ไปพ้นแล้วดู งานสุดเบอร์ เอาลูกเอา คนเราแล้วลูกพี่เราก็ข้างใน หมดแดงยังข้างใน เรียกว่าพึ่งพรวดช่วยหน้าตาล้วนเชื่อนเชียนมัด วันนี้หมดแดงแล้ว ยอมรับฉันเป็นแฟนได้ไหม ปิ่นจางไม่ร้อนแล้วเย็นไก่รถ ว่าแค่กิ๊กได้ไหม ต้องพยายามบันเทิงครับไม่งั้นเย็นครับ คนทำไมไม่เป็น คนทำไมไม่เป็นวะ โอ้ย มาเดียวตาข้างหน้าครับ10 อันแล้ววันนี้ ว่า พี่ดิมรับไปตื้อหนึ่งแล้ว นอนตายก่อพ่อยเดียว เพราะว่าหัวใจ ตีนเปล่าครับตีนเปล่า เดินตามรอยช้างเดินตามรอยพอ เดินตามรอยบรรพบุรุษ ว่านกพี่น้อง โอ้ยไปพระช่างเราไป ช่างไปข้างหน้าเลยไปโอ้ยไปโอ้ยไปลงไป โอ้ เดี๋ยวละกันมาก่อนเดี๋ยวมันจะปรับกันโอ้ย ละหลืนครับ ละหลืน ฝนตก ทางลื่น ตัวเล็บไปจ้ะ ทีเดียวคำเดียว พังใหญ่ นิสัยดี สวยงาม งานสุดเบอร์ครับ ปลายๆ งานไม่ค่อยเก่ง อย่ามาเที่ยววัดบ้าๆ นะครับ นะเสียมาปลายๆ แต่งานไม่เจ๋งจริงอะ ก็พังไอเทียมนะครับ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด ยอมรับฉันเป็นแฟนได้ไหม เถือตั้งเป้ วู้ สุดขอบหล้าฟ้าเขียว ลมพัดชายเขาดิเฟ้ย เหยียดแม่เหยียด กูไม่ใช่ยิกที่จางนี่แหละ บ้าตาโอ ใจ ใจ พ่ายใจ บ้าบ้า เดี๋ยวเจออะ ไม้ทับกู ไม่ใช่ยิกมึงที ต่อยบ้าใจ ต่อยบ้าใจ บ้าพลังยุ่งกูเลยแล้ว บ้าใจ ลงตอนนี้วะ อย่าลงไป กี่การขึ้นมาแล้ว อ๋อ ไป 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 เอา ใต้ เอา ไม่ลงไปแล้ว ทีตอนเดียว เอา ใต้ ลงทีสองตอนเลย สองตอนไปจ่อยตรงนู้น ลงทีตอนเดียวเบา ขึ้นก็ไม่คุ้ม เหนื่อย ไม่คุ้มค่าเหนื่อย เอา ยอมรับฉันเป็นแฟนได้ไหม ไปเราไปด้วยกัน โอ้ย คว้ามาเอ็ม มาเอ็ม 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 มา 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 เอ็ม มาเอ็ม อุ้ย มาเอ็ม มาเอ็ม มา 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 มาเอ็ม มาเอ็ม อุ้ย ลื่นเลย มาเอ็ม มาเอ็ม มาเมื่อ มาเอ็ม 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 เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม มาตาครู มากี่พังเอทีเอ็มให้ผมทีมาตาครู อุ้ย ไปประเสริฐลำอยู่ไกลครับ ลำอยู่บนจอมเขาโน่น ก็เลยวันนี้ลากันสามตัวกับฝนตก ไปเราไปด้วยกัน ทำเรื่อยๆครับเรื่อยๆลมพัดใจเข้า ไปไปตาเนาะอย่าไปเดินเรื่อยๆไปดูไป ไป ไม่เรียวตัดเอาข้างน้นครับเนี่ยช้างพังมันดีปะนี้ครับ ไปดูไป เดินได้ ไปไปไปมามามาไปไปไป ไป ทางมาตาหน้าเรียบร้อยครับ ลาตามทางมาครับลาตามไม่โกตัดทางให้เรียบร้อย ไปดูไป ไปดูไป ว่าคลุกเถือกันนกแล้วครูครูดูมาแล้วดูบังเอเชีย บังเอเชียครับบังเอเชียนี่เดินนำหน้าครับเดินนำหน้าก็เข้าครับดูมาเรื่อยๆเนิบๆครับบังเอเชียครับ งานสุดเบอร์ต่างเพครับก่อนข้าเป๊กอะไรได้ครับนี่ครับ ยุ่ง changhai วัดราชาครับก่อนข้าเป๊ครับก่อนข้าเป๊ก็เลี้ยงได้ครับ นี่มาไม่ใช่ เบาๆนะครับ
ตัวเครื่องใจไม่ต้องปกครับ
อ๋อตึงตัวเครื่องจะไม่รกปลอกอะแต่ตัวดำเนี่ยวะ
เอ็มเอ็มเรียก
มึงละอย่าจนข้าช้างของกูนะ ปังเอเชียปังเอเชีย เอาดูอีกก่อน เอาได้แล้วเดี๋ยวพ้นแล้ว พูดรบไปมั้ง พูดรบไปตั้งแกทีก็งั้นเนี่ยอย่าลงไปพอลงทีสองตอนสามตอนก็ไปจอนอีกที ลงทีตอนมันเดินขึ้นจานิตาย
ถอยหลังถอยหลังถอย ถอยหลังมา ถอยหลังถอยหลังถอย ถอยหลังมาถอยหลังถอยมาถอย
ถอยหลังมันยืนขวางเฉยอยู่คนข้าเป๋ไม่ขวางเดี๋ยวแล้วอ๋อ เนี่ยขนายฮักกับ ก็พูดตรงๆครับ นักเลงมาก็ ไอ้ กันไอ้ขนายกำจายครับค่ายไปแล้วมือหน้าครับ ไปแล้วเมื่อวานครับพอได้ตังมามุ่นเลี้ยงลูกน้องครับ ต้อยหลังต้อยกับ ATM ต้อย ไม่เอาไม่ซื้อครับจ้างที่มันจ้างง่ายครับไม่เอาไม่ซื้องานไม่ดีไม่ซื้อครับ มามึงเอาช้างกูมานี่ก่อน คว้ามาเอ็มคว้ามาเอ็มคว้ามาเอ็มมือเอ็ม ATM มันมาเร็ว เอ็มมาเอ็ม มึงมาคอยมึงอย่าทำยับช้างกูยับเมื่อต้อยว่าต้อยเงื้อย่อช้างกูแล้วมึง เมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม ถอย มาเอ็ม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 โอ้ดอ ไม่ย่อช้างเพื่อนเมื่อมานี่มาเหี่ยวแต่เลยมาช้างกูกลัว มึง เลี้ยงมือเปล่านี่โอ้ยไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาโอ้ยเมื่อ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 เมื่อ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 โอ้ยเมื่อมาโอ้ย โอ้ยมาโอ้ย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  โอ้ยไปโอ้ย เด็กสามขวบก็เลี้ยงได้ช้างกูไม่มันทุกช้างกูเหลาโอ้ย มึงไป ไปอ่ะ
มือเอ็มมือ
ไปสายอุ้ย ไปไปเชียร์ไป อุ้ยเดินตามลังครับ เดินนำหน้าตามลังดูทั้งสองตนอุ้ย เดินดีดีที่ ดูครับ เดินนำหน้าสองตนเรื่อยๆครับ ดูครับ ปากเบากับปากเบาชอบรองครับ หมายที่หน้าแข็งก่อนนะครับ <laughs> หมายที่หน้าแข็งก่อนนะครับ ว้าว จุกรู หมดแล้วไปอ่ะ หน้าไปตั้งไปตรงนั้นเลย เทียนแก้วออกมาไหมเทียนแก้ว โอเคครับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ของสำหรับวันนี้ครับบางว่า บรรยากาศส่วนมากช่วงนี้จะมีแต่อากาศร้อนแต่วันนี้ฝนตกครับ เย็น เดินติดเปล่าครับต่างคนและช้างครับไม่เอาเปรียบกันครับสวัสดีครับ